สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บนสะพานแม่น้ำปิงนะฮะ อยู่บนสะพานแม่น้ำปิง ผมรู้สึกว่าวันนี้มันคึกคักไงไม่รู้อะทุกคน รถแบบเพิ่งเลิกติดนะฮะ ก่อนหน้านี้รถติดมาตลอดเลย ติดยาวไปจนถึงแบบฝั่งโน้นเลยนะฮะ แต่ว่าทำไมวันนี้มันคึกคัก หรือว่าเป็นเพราะว่าโครงการคนละครึ่งกันทุกคน เนี่ยผมก็เพิ่งไปซื้อมา <laughs> ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง เนี่ยผมก็เพิ่งไปซื้อมา อยู่ในตลาดอะ แบบคือมีแต่คนถามหาเนี่ยนะ ร้านไหนที่เข้าคนละครึ่ง คนละครึ่งเนี่ย คนต่อแถวยาวเลยทุกคน โอ้ คึกคักมากเลยอะ ในตลาดอะ แบบมีแต่คน มีคนละครึ่งก่อเจ้า มีคนละครึ่งก่อเจ้า ถามร้านค้า ถ้าร้านค้าไหนที่แบบเข้าร่วมโครงการอะ ที่รัฐบาลเขากำหนดอะ โอ้โห ต่อคิวยาวเลยทุกคน ต่อคิวยาวเลย ร้านไหนนะที่เขาร่วมเข้าเนาะ เนี่ยนะฮะ บรรยากาศแบบคึกคักมากเลยอะ ไม่รู้ว่าตามร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้เขามีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ โอ้ นั่นไงเขาทำท่าเรือแล้ว ทำท่าน้ำแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหมเนี่ย ของเทศบาลป่าตันนะฮะ ตรงนี้เป็นวัดบ้านท่อนะครับ ผมว่ามันคึกคักอ่ะ เนี่ยผมเพิ่งไปซื้อมาเนี่ย 130 กับ 60 ก็จ่ายไปครึ่งหนึ่งอ่ะทุกคน ดี คนละครึ่งพลัสนะฮะทุกคน อย่าลืมไปใช้กันนะ แต่ก่อนไปซื้อก็ถามก่อนนะว่าป้า ร้านป้าเขาร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถามเขาก่อนนะ ไม่ใช่ไปเลือกเอาของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ดีอ่ะ กระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะ คนละครึ่งพลัสอ่ะ คนในตลาดแบบคึกคักมากเลยทุกคน สุดยอด <laughs> เนี่ย แบบคนนี้แบบเดินแทบจะชนกันแล้วที่ตลาดอะทุกคน เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าคนมันเยอะเกิน กลัวแบบมาถ่ายหน้าฉันทำไม มาถ่ายเห็นหน้าฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ย กลัวมีปัญหา <laughs> นะฮะ คนละครึ่งพลัสเนี่ยเวิร์กมากเลยทุกคน เนี่ยนะ มาถ่ายภาพบรรยากาศให้เห็นนะ ช่วงเย็นๆนะครับทุกคน ช่วงเย็นๆ แดดร่มลมตกนะ ก็ไม่แดดร่มลมตกก็น่าจะทุ่มครึ่งได้มั้งนะฮะ เข้าสู่เทศกาลลอยกระทงนะทุกคน อีกไม่กี่วัน วันที่ 4 ที่ 5 นะครับ วันที่ 4 ที่ 5 แล้วก็วันนี้คนละครึ่งพลัสวันแรกนะครับ ก็สุดยอดเลย เศรษฐกิจนะฮะ คึกคักเลยนะครับ โอเคนะครับ มาอัปเดตให้เห็นนะครับ สถานการณ์อะไรต่างๆ นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ